ว่าอยากย่ออยู่บ่อนนี้
ข้อยว่าอยากให้ย่อนี้เขาบ่ให้ย่อผู้หญิงเขาบ่มักบ่ให้ไปย่อบ่นั้น
ผู้
ผู้หญิงได้น่ะ
ผู้หญิงใด
มีอะแม่
เมียแม่แหละ
หา
แม่บ่บ่ให้ย่อใกล้หมู่
บ่อยากให้ใกล้หมู่บ่อยากให้มันถึก
บ่อยากใกล้หมู่เป็นรถ
ก็สิเป็นหยังเฮาอะดินเฮา
ดินเฮาเมียบ่ให้ย่ออันนี้ว่าให้ลงไปย่ออยู่หัดว่า
เออ
เออ
แบบเถิกขึ้นมาเฮาแบบบ่แม่นสิย่อพอดผู้เนาะ
จากแล้วจำเจ้าคุยกัน
นี่แต่มาเจ้าคุยกันครอบครัวมาเจ้า
สิมาแนวใดก็ได้
อืม
ย่อบ่นี้แหละ
ย่อวันนี้บ่
เออบ่นี้เอากกนี่ออกระบายทาง
ย่อวันนี้ย่อ นี่เป็น
ถ้าว่าตามหลักเฮาน่ะเฮาว่าอยากยอมหม้องนี้เฮาน่ะ
อืม
เพราะพี่น้อยก็อยู่พุ่นแหละแม่นอ้าวพี่น้องเอ้ยทักทายกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนพี่น้องเอ้ยอันน่ะพอดีทั้งบ่ยาวมาเอาทั้งเฒ่าพ่อเลาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันน่ะต้องเอาเฒ่าพ่อเลาไปไปเบิ่งนำเพราะว่าเฮาสิปรับดินปรับปรับดินตอนหญ้านี่ก็ต้องบ่ทันได้ปรับดอกไปไปให้เจ้าบอกก่อนน่ะนะไปตกลงราคาอิหยังกันเรียบร้อยแล้วว่าให้ปรับปรับแบบใดเเพราะว่าเราเรารู้แหล่งที่แหล่งนานะพี่น้องเอ้ยเฮาสิเฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เนาะพ่อแม่ไปไสซะมื้อนี้
ไปเมื่อกี้
ฮะ
ไปเมื่อกี้
ไปเบิ่งผี
ไปคนตาย
เอออาๆๆไปไปบ่โดนดอกก็ไปจักหน่อยหนึ่งก็ออกเข้ามาแหละ <coughs> อาโตะมอดไฟบ่พ่อมอดฟืนมอดไฟพี่น้องเอ้ยเนาะไปโอ้ลมทับ
เอามันคน
อาโตะน้องน้อยอยู่พุ่นนะน้องน้อยนะไปบ่โดนดอกไปเจ้าบอกซื่อๆเนาะไปเบิ่งแดนแดนไร่แดนนาพี่น้องเอ้ยอึบ <coughs> โอ้คนมีคนเสียชีวิตบ่พ่ออยู่บ้านบ่เออคนเรือนใกล้อะเนาะเขาเลยเสียประค่าประกันภัยอยู่พี้ ยามเสียนำคนนำคนตายนี่เสียเท่าใดพ่อ
ฮะ
เสียค่าประกันภัยอยู่พี่เท่าใดอยู่พี่
นี่เราต้องเเขา
เออ
ดูสิบห้าก็มี
เออ
เช้าก็มี ก็มี
บ่ บ่ส่ำกันเนาะ อ่ะไปเดี๋ยวเนาะ โอ้มาไสเด้เนาะ นี่ รถถีบใหญ่ๆมา แดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับ อืม ถึงก่อน เอานี่ก่อนแป๊บนึง <coughs> บ่กิน บ่กินบ่ข้าวนี่พ่อ อ้าวคือบ่กินข้าวกินน้ำเนาะ อืม ใช้แลนฮอดใช้พ่อแลน
นี่แหละคนนี้เลย ไปนี่เลย ไปนี่นะ
นี่บ่
อืม ตอนนี้มันเป็นดกของรัฐ
ฮอดใช้บัดนี้พ่อ <coughs> ถ้าเรารอเบิ่งกว่า
เนี่ยจะฆ่าให้ไปหันนี่ นาต้องเพิ่นแบ่งให้
ฮอดบ่เครือน่ะ ฮอดบ่
อ๋อ จะฆ่า น้ำไม่ร้ายเพิ่นแบ่งให้ แล้วก็ขายตามร้าน ขายน้ำบ่
อืม
มา
เดี๋ยวพ่อ สมมุตินะพ่อ เพิ่นเอาดินมาคูนนี่จั่งสิ มันมันเราสิไถเราเอาได้บ่ดินหม้องนี้
อืมได้เยอะแล้วไป
อืม
หรือว่าสิย้อนตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่
ถ้ามาเฮ็ดเรือนนี่เจ้าอยากเฮ็ดหม้องใดความคิดเจ้า
นี่แหละบอกนี่แหละ ไปนี่
เห็นบ่
อืม
มันบ่แคบโพดบ่
จังหวะนั้นเชียวกว้างบ่ กว้างเอาทุกคนเลยให้น้าพุ่นเลย
แต่ว่าอนาคตเจ้านะ
หือ
แต่ว่าอนาคตนะ เนาะ
ให้น้าบ่
หรือหรือว่าเราสิ ถมเอาในนี้วะเนาะ
อืมผมเอาให้นี่เลย พูดดีกว่ามันลงมา ตัวนี้ลงมา
อืม
ตัวนี้ก็ทั้งขึ้น
มันก็ตัดออกเนาะ
ทั้งเป็นลงมา โอ้ มีพันให้หลายเพียงบ่ มันเหลือเพิ่นเอาแหละเขาอีพอเอาแหละ
อืม
เอาเงินเสียให้เพิ่น
ฮอดพี่แล้วเนาะพี่น้อง
มันพออยู่พอกินแล้วมาขอนะเพิ่น
อืม ฮอดบ่ฮอดฮอดพี่บ่
เออ นี่นะฮอดนี่นะนี่เลย ฟัน แล้ว
ฮอดพี่บ่ เออ โอ้
ตอนนี้คุณเพิ่นเอาวัดไหนล่ะวัดอะ
กว้างเติบเลยพ่อเอ้ย
ฮะ
ฮอดไสนี่
นี่นะสถานี
นี่บ่
เออสถานี
ฮอดอันนี้เด้อซะ
เด้นี่
บ่อันเฉพาะทางยาวนี่
นี่ สถานีแป้งนี่นะ
ทางนี่บ่
เออไป จากนี่ไปนี่เลย
บิดแต่ทางนี่บ่
เออ
บ่ได้ฮอดทางบ่
เออ
ไปทางพุ่นนี่บ่แม่นบ่นี่
ใช่
ทางพุ่น
เออ
ภาคทาง เออยาวเติบซะเนาะ เติบหนึ่งอยู่
เขาบอกเขาเออ อันนี้เขาไปสู่เมีย
เออ
เอา
โดย <coughs> ก็ โอ้ เตะขี้ดิน จังหน่อยรถเพิ่นมาว่าซั่น ฮอดพี่เนาะ โอ้กว้างเติบพี่น้องเอ้ย
ห้องเสร็จ
ว่าไงนี่ ไร่นานี่คือ สี่ไร่บ่พ่อสี่หรือหกบ่
นี่นี่นี่จะขายนี่ลูก
หกไร่เนาะ
เออหกไร่
เฉพาะไร่นาหกไร่
เออ เออเป็น รับ นอน
นี่เนาะ
ฝั่ง นี่นะ นี่ของปลาแลนเป็นขาย ขายปูพอ
อืม อันนี้พี่น้องเนาะ สิมาฮอดจักโมงเด้เนาะ ถ้าเพิ่นมา กว้างเติบ แต่แต่แต่กี้เนี่ยเป็นอันเดียวกันเนาะ เจ้าขายบ่เนี่ย
ขายผัวพอ
เท่าไรเจ้าขายนะ
สามล้าน เขาดินบ่แพง
<laughs> เออ อ่าอ่าอ่า
มามา
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
เข้า มามา
ครับ สบายดี เอ่อพี่น้องกันเนาะออกมานำมาพัดไทย มานำบ่าวนิวบัดนี้เนาะรถน่ะกระเทินก็คือบดต่ำกกเป็นดอกรถบ่น้องบ่
เนาะ
คำว่าสิจอดไปที่ก็ได้
เปลี่ยนตัวได้ใส่ก็คือเก่าเนาะ
เออ
ใส่ดอก
ใช่ตัวเขียวก็เถ่าดีได้ติหมุนด่าอ้าไปรถ ใช่คิวมันไปใช่บัดนี้นะ
คิวมันไปเที่ยวอีกแล้วผมช่วงนี้ <laughs> เที่ยวเซโปนอยู่กับมาจาก ผมใส่คิวเที่ยวเซโปน
เอา
ไปครั้งแรกดิ
เด้เด้
เฮ้ย
รู้แล้ววะ
โอ้เอิดบักดังๆนึง
แล้วไปถ่าย
ขี่บะ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดีเนาะ เอ่อรถเพิ่นเมื่อแหละ
รถเนี้ยรถไถ
รถ
เพิ่นมาเบิ่งไว้ซื้อมื้ออื่นพูดเพิ่นสิมาดูด
งบอะไรล่ะบ่น้องนิว
เจ้า
มีแล้วเนาะ
มีละ
โอเคโอเคอันน่ะพอเอ้ยมานี่นี่นี่มานี่มานี่ปอดอยู่ไหน ปอดอยู่ไหนปอดอยู่ไหน อันน่ะ เห็นดีบ้านได้ได
หืม
ใจเจ้าน่ะ
เช็ด
เฮาว่าอยากย่ออยู่บ่อนนี้
คอยว่าอยากให้โยนี่เขาบ่ให้โยผู้หญิงเขาบ่มัก บ่ให้ไปโยบ่นั้น
ผู้หญิงได้น่ะ
ผู้ ผู้หญิงได
นี่แม่
เมียแม่และ
อ่า
แม่ บ่บ่ให้โยใกล้หมู่
บ่อยากให้ใกล้หมู่บ่อยากให้มันถึก
บ่อยากใกล้หมู่เป็นรถ
ก็สิเป็นหยังเฮาอะดินเฮา
ดินเฮา
เออ
เนี่ยบ่ให้โยอันนี้ว่าให้ลูกไปโยโยฮัดว่า
เออ
แบบเถิกขึ้นมาเฮาอะบ่แม่นสิย่อพอดผู้เนาะ
จากแล้วจำเจ้าคุยกัน
นี่จะมาเจ้าคุยกันครอบครัวมาเจ้า
สิมาได้ใดก็ได้
อืม
ย่อวันนี้แหละ
โยวันนี้บ่
เออบ่แม่นเอากกนี่ออกระบายทาง
โยวันนี้บ่โย นี่เป็น
ถ้าว่าตามหลักเฮาน่ะเฮาว่าอยากย่อหม้องนี้เฮาน่ะ
อืม
เพราะ
มันใกล้ทางเนาะ
แล้วให้เพิ่นนี่นี่ไผไลนตัวนี้
ทางของให้
ถูทางนี่ มันเหมาะเจาะเด้อนี่นี่
อืม
เวลาหมู่มาหมู่หมู่พวกมาอ้ากินข้าวเอ้ยกินข้าว
อืม
กินข้าวเด้อหมู่เด้อเสี่ยวเด้อเสี่ยวมามามีอยู่กลมหนึงนี่
อีกตามลูกมักและกูได้กูเอาและกูได้
นะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยอ่า ถ้าว่ามันใกล้ของเพิ่นบ่เฮาก็ยับออกมาครับบ่ให้บ่ให้หลังคาเฮานี่
แม่น
จงเมตรจากสามสามเมตร
อืม
เฮาบ่ต้องให้มันดินเฮานี่บ่ต้องให้ถึก
เลย
อืม
จงไว้สามเมตรนะอะไรอะไรเงี้ย
อืม
ความหมายของท้าวแม่เลานั่นที่เราอยากไปตั้งพุ่นน่ะเราพอเข้าใจอยู่
เลย
เราบ่อยากให้เสียให้หน้าตัวนี้
เลย
อย่ารถบ่อยากคิดว่านะ แต่ตรงนั้นน่ะมันสิเป็นหม้องเถียงเถียงนาพอดีแล้วเราอยาก ไถดินเขาปรับดินหม้องนั้นแหละบ่ง่ายๆแหละดินตัวนี้น่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่า
โดย
เออ
หั้นนะความหมายนะ
แม่น
และเราเราเราบ่อยากให้มันเสียพื้นที่ตรงนี้ความคิดบ่ยาวคิดว่าจั่งซั้นเห็นแล้วกินบ่ได้เนาะแล่นปั๊บโลด
โดย
เออแล้วพอ
<laughs>
อันนั้นอ้าย เพิ่นว่าเขาเพิ่นดุดดินขึ้นมาแล้วเพิ่นสิปรับเป็นไร่นาอันเป็นไร่ใหญ่เลยไร่เดียวเลยได้น่ะ
เออ
เป็นไร่นาคือเก่าเพิ่น
แม่นบ่
อืม
ดุดไร่นาให้เลย
เออเพิ่นสิรุ่นให้นะให้เลย
โดยเพิ่นปรับดินไร่นาให้เลย
อาๆๆ
ประเทศไทยเดียว
แล้วก็เรือนมาตั้งอยู่นี่แล้วก็ยับออกมาจากดินเพิ่นประมาณสามเมตรนะ มันจังบ่ชายคาจังบ่ถูกเพิ่น
อาๆๆ เออๆ
มันก็พอดีงามแล้วกับหนทางมันก็เข้ามาบ่เกินยี่สิบ สามสิบเมตรน่ะนะ
อาๆ
มันก็สิงามเนาะเรือนเนาะ
เจ้า
ถ้าให้เหมาะเหมาะสุดบ่ยาวก็คิดว่าให้นี่เหมาะสุดแล้ว
แม่น โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปอัพคลิปก่อนเดี๋ยวจังหน่อยเข้ามาใหม่
มาเนี่ยมา
อาๆๆอาจจะ
ออกอัพคลิปอยู่นี่นะ
ลูกว่าย้อยนี่ก็
เครื่องอยู่เด้
เดี๋ยวจังหน่อยจะออกไปเอาเดี๋ยวมาแวะเอาพอดีเจอแล้วคลิปนะ
ย้อยนี้ เมีย เมียมันให้ย้อยอยู่พุทธ
เออๆ
ยังเลยน้อง
ๆฮะเมื่อ
เมียมันให้ย้อยอยู่พุทธ
เมื่อปรึกเมื่อปรึกษากันเบิ่ง
อ่า ถามเขาเบิ่ง
อืม
อาย ยังบ่ขาด
เมียว่ามันใกล้ของหมู่บ่
ยันผิดกันเบิ่ง
บ่ผิด ก็ก็ก็จังหวะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
โยฉันเห็นพิษจมูกกับพิษแล้วเนาะ
เออเฮ็ดโอ้เฮ็ดแนวผิดใส่หมู่กับหมู่ก็ผิดแล้วเฮ้ย
เพราะว่านี่เหมาะสุดแล้วเพราะว่าถ้าเรามีเครื่องขายเราก็ ตั้งขาย
เออ
สองถามแล้วไปแล้วเลยเนี่ย
ไปไสเฮ้ย
ฮะหนึ่งสองสาม
ไปไส เอ้าหมู่ไปเอาตอนใดน่ะ
ฮะ
หมู่ไปเอาตอนใด
เอาตอนหลุดดิ
ฮะ
ตอนหลุด
เอาตอนรถมาบ่เออ
เดี๋ยวและผู้ที่เจ้าคุยถามเดี๋ยวประมาณ
อา
ประมาณห้านาที
<coughs> อาๆ
ห้านาที
มาซะมามามาพอมา เออนั่งลง นั่งคุยกันก็ได้ โอเค เพราะว่า บ่เรื่องความเหมาะนี่เหมาะเหมาะหม้องนี้แหละเหมาะพี่น้องอะเนาะให้เหมาะหยังเหมาะทางเข้า
โดย
เหมาะทางเข้าสุดแล้วพ่อเอ้ย
โดยแล้วก็กบหมกเป็นนี่ให้เขาเจ้าดุดออกนี่แล้วก็เอาดินนี่ยู่เข้ามาทางนี้เนาะ
บ่รุดก็ได้ล่ะพวกเขียนยังว่าเจ้าพอเฮ็ดโฮม
บ่
อืม
ดุดอันนี้เนาะ
แม่น กกเป็นเอาไว้โฮมซะ
ทางตัวนี้
โดย
แม่นแล้วพอได้อู่มานอนอยู่นี่ได้บ่แล้วน่ะ
โดย
มัดอู่มัดหยังนอนอยู่เนาะ อ่า ก็บ่เรื่องขายเครื่องมันบ่ได้ดอกทำเลมันบ่ได้ นั่งลงพ่อ <coughs> ถ้ามาเรื่องขายเครื่องน่ะมันบ่ได้ดอกเพราะว่าทำเลเรือนเจ้ามันมันบ่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ก็เว้าบ่ได้แล้วเนาะ เออเมียบัดว่าอยากให้ไปตั้งอยู่พู้นเนาะ แต่เราว่าเหมาะสุดนี่ ให้นี่แหละเราว่า เพราะว่า
นี่มันใครเนี่ยใกล้กับบ่ใกล้ปานใดทาง
เออๆ
มันเขางามอยู่ แต่พื้นไผ่หมู่ เล่นมากอะเฮาใกล้แน่
เออ ดึงไปพุ่นพื้นไผก็ไกลอีก
อืม
แม่นความเจ้าอยู่พ่อเอ้ย ใจเจ้าก็อยากอยู่นี่เนาะ เจ้าก็มักอยู่บ่อยู่นี่ มักอยู่ มันอยู่ใกล้เด้ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่พุ่นบัดเข้าไปพุ่นโพดนี่
หึ
มันสิตั้งอยู่พุ่นบัดมันบัดไปไกลโพด
มา ไกลโพดอยู่ เออตั้งอยู่นี่ก็ตั้งนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็ ตัดออกอันนี้ มีอยู่บ่จักร
โอ้ย
ต้องใช้จักรเด้นี่
รถทางบ่ได้บ่
โอ้เรายังบ่ได้แล้ว
ได้รถ
ได้แล้วรถแทรกเตอร์
รถแทรกเตอร์บ่เหลือ
ได้บ่
แดกพุ่นก็มันกันคุณเลยนะ
มันแดกพุ่นแดกพี่หากมันพ้นถึงมันบ่
เออแม่นบ่น่ะ แดกมึงหั้นแดกมึงนี่ได้ขึ้นเลย <laughs> เจ้าคือรู้
เด้อ อาเห็นกระจัดรถ
เออ เห็นแต่เพิ่นเฮ็ด
โอ้
อิหยัง เออก็นี่แหละให้พ่อเลาออกมาเบิ่งนำพี่น้องตอนแรกนะแต่ว่า มาบ่ทันแล้วก็อย่าแหล้วเนาะ มื้ออื่นออกมาเบิ่งเด้อ
จ้ะ
เพิ่นสิมารุดน่ะประมาณจักโมงนะ
เก้าโมง
เก้าโมง แล้วเจ้าต้องออกมาเพราะว่าเจ้าเป็นเจ้า เจ้าเป็นอ่าเจ้าของนาเด้เนาะ
จ้ะจ้ะ
ออกมาเบิ่งนำ เดี๋ยวไปรุดดินเพิ่นแล้วตายแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แรงแล้ว บ่ได้แม่นพี่น้องบ่นี่ที่ซื้อ
พี่น้อง
พี่น้องบ่
โดย
ใจหัว
อืม
สะแหล่เด้พี่น้อง
เออพี่น้อง
เออ พี่น้องนี่แฮ่งยาก
เด้อ
พี่น้องพี่น้อง อันนั้นพี่น้องเชียวนะ
เออ
อันนั้น
บ่พอ
ฮะ
อันนี้บ่แม่นบ่ตัวนี้ค่ะบ่
ฮะ
ทางตัวนี้ตัวนี้คันนี่
เออก็แม่นแล้วคัน
เออ
แดนมันเป็นแดน
มันเป็นแดน
ก็สิเป็นหยังมันเป็นทางออกเราเลย
เออมันเป็นทางออกเขาเลย
เด้อ
แม่น
ป่าวิก ป่าวิกมันเป็นของรัฐมันแหละ เป็นของรัฐมัน
ของรัฐบ่พ่อนี่
แต่
ปาวิกแก
รัฐนะ
ลัดมัดแต่ละบ่อน
เออ บ่
ทั้งผู้ก็รัฐหมด
แม่น มีแต่ลัดมัดเขาว่าปาวิก
เออ เกี่ยวกับสวนวิกนี่แม่นรัฐบ่เนาะ
ของจีน
โดย
อืม
ป่าอ้อยก็รัฐจักบ่
ป่าอ้อยมันเป็นของอันนั้นของรัฐแบบว่าดินประชาชนนะ
เออเออๆๆ
อ๋อ มันเขาของรัฐให้รัฐรุด แต่ขายอันนั้นเขาอันนั้นมัน
เออๆ
พวกรัฐพวกอันนั้น พ้นเขาจับ จุบทุนเขาพุ่นนะ จุบเขาพุ่นนะจุบน้ำจับเขาอีกจุบ จุบอันนั้นอีกเขารุดอีก จังวิทย์สองสามปีพุ่นแหละฉันว่าเจ้าได้ขายออกหม้อเท่านั้นแหละ
อื ม อืมๆ
อืมฉันว่ามันได้หลายกันโน่เจ้าก็ได้เล็กน้อย
เออจั่งว่ากันเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่างบน่ะคือมีแต่งบเฮ็ดตัวนี้ซื่อๆเนาะ
โดย
งบเฮ็ดอันว่านี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดปรับดินนี้แต่ว่าเรื่องงบตัว ยกเสาเทคานยังบ่ได้มีเนาะ
โดย
เอ่อแล้วก็บ่นิวมื้อนี้น่ะบ่รู้สึกว่าบ่นิวนี่ซื้อเครื่องซื้อของมาอ่าอุปกรณ์มาเนาะก็ก็มีแต่ว่าเนาะโอ้ให้แต่พ่อน่ะหาแนวมาปกไว้เด้อพ่อเด้อมื้ออื่นเด้อบล็อกเราน่ะ
โดย
ได้
อันมันโลดคือว่าทะเล้อโพดอะนะมัน
เอาเลยยามแท้
เอ่อพวกแพยางแพหยังแหน่ก็ได้เนาะมันโลดคือบ่อ้างเขาโพดอะนะเนาะ
อ่า
เพราะว่าบล็อกนี่มัน พยามมันเหี่ยมันบ่เหี่ยไปเบิดบาดเดียวดอกแต่ว่าเขาสิมาเอาเทื่อละเทื่อละห้าก้อนสิบก้อนนี่ก็ได้เอ้ามึงเทื่อสมมุติเจ้าเฮ็ดห้องน้ำเจ้าบ่พอนี่ซี้นะ
โดย
เออถ้าเบิ่งนำกันแต่มื้ออื่นทางบ่ยาวก็สิขึ้นเซโปนสิแวะมาเบิ่งนำน้องเพิ่นจักหน่อยแล้วก็สิไปมื้ออื่นเด้อ
โดย
เฮ็ดจั่งใดซะเนาะจั่งว่ากันแล้วถ้าว่ามีงานต่อไปนี่ก็ดำเนินงานงานต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะและถ้าว่าช่วงช่วงนั้นดีๆก็แม่นพี้แหละมาอยู่พี้แหละ <coughs> ออกมาพี้แหล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
ช่วงเทเสาเทคานก็ให้น้องเพิ่นมาออกมาอยู่พี้แหล้วยามมื้อแลงนี่ซั้นเจ้าก็เข้ามานอนบ้านเจ้าเลยก็ได้
โดย
เออก็ดีคือกันทางน้าบ่าวก็แม่นออกมาประจำการอยู่นี้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าพูดถึงมีงบนะเนาะ
โดย
อ่าตอนนี้น่ะบ่ยาวนี่มีน้องนำน้องเพิ่นนี่พันเดียวได้เด้เสาหนึ่งยก
โดย
ช่วยกันมีแต่มื้อสมมุติว่ายกเสาเทคานนี่ก็มีต้องเจ้าต้องหาคนมาอีกแหล้วมีอยู่แล้วบ่
จักแหละ
ต้องมีเด้อตัวนี้คนในบ้านพอมีอยู่แล้วบ่
โดย
หาหมู่เอื้อน้องหมู่คุยน้องแหล้วจักสิบคนสิบ่ได้บ่
ได้อยู่แล้ว
เออมื้อยกเรือนยกซานน่ะไก่เจ้าตายเป็นเทยน่ะ
<laughs>
<laughs> เออยังบ่ได้สรุปห้องน้ำเจ้าอีกใดข้อยยังบ่ได้ลืมใด
โดย
<laughs> เออจั่งว่ากันเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็ดีมกดีใจนำเด้อพ่อเด้อ
โดย
จ้า
โดย
เออก็นี่แหละมันก็ดีแบบหนึ่งเนาะเสียเพิ่นหาสิปั่นบ่หรือว่าปั่นแต่โดนแล้วนี่เขาเจ้านี่
หาสิปัน
หาเฮ็ดอันมาขอเฮ็ด
อื
มาขอเฮ็ดแบบว่ามาขอเฮ็ดมันบ่กุ้มอยู่กับกินแล้วมาขอเฮ็ดนำเพิ่นเพิ่นว่า
ม
อยากขอย่อเฮือนอยากขอย่อเฮือนย่ออะไรเพิ่นแบบพี่แบ่งให้ย่อรถย่อรถว่ะเออ
<coughs> เพราะมันเสียหลัก อือๆ ว่ามันเสียหลักตัวนี้พี่น้องเอ้ยมันเสียหลักที่ ที่นี่นะนี่เสียหลักที่เราไป ไปเจาะตัวนั้นก่อนพี่น้องไปเจาะน้ำเจาะในอยู่พู้นพร้อมแล้วก็ไปเฮ็ดห้องน้ำอยู่หั้นเลยหั้นนะ
อืม
เออ
มันเสียหลักแล้วบัดนี้เงินเราน่ะมันเสียไปในงบตัวนั้นพร้อม
โดยห้องน้ำพร้อมเนาะ
จะเสียในงบห้องน้ำนี่ก็บักหลายหนึ่งหั้นนะถามว่าดีบ่เออมันก็ดีหั้นแหละเนาะพี่น้องเรื่องดีแต่มันดีอยู่แล้วแต่ว่าเอ่อมันมันเหมือนว่าเรามาเริ่มต้นอยู่ที่นับหนึ่งใหม่หั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
มาพี่บัดน้ำในก็บ่มีนี่ต้องเจาะใหม่ทางใหม่เบิดนี่พี่น้องเอ้ย
อ่า
สมมุติว่าเรือนชานแล้วก็ต้องเฮ็ดห้องน้ำใหม่อีกนี่นะพี่น้อง
โดย
<laughs> เออแถวนี้มีเห็ดปวกเฮ็ดหยังออกอีกบ่น้อย
มี
อืมยามเห็ดปวกออกก็อย่าลืมบอกกันเด้อ
ได้ได้
เออ บ่ได้มาซื้อเด้มาขอเด้อ
ได้
<laughs> เออมีฮอดป่าบักเล็บแมวนี่หนูกลางคืนนี่บ่แม่นง่ายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะมีอยู่บ่พ่อหนู
หนูหมอ
บ่ปานใดเด้อติ
โอ้จักมีเหรอ
มันอยากเบิดแหละพี่น้องเอ้ยหนูในซุมื้อนี้ป่ะซะอยู่ดีมีแรงเนาะเข้าไปในต่อ
หมด
โดย
เราบัดนี้พี่น้องเอ้ยเข้าไปในอ่าพุ่นต่อเนาะทางเฒ่าพ่อมาเบิ่งบัดบ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะสำบายดีเนาะสบายดีสบายดีพ่อสบายดีเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแฮง